พอแล้วนั่นก็สี สมองปลาเดินดิ่งของกินกันก็ได้กิน
เราจะสลับทีมก็ได้นะ
ได้ครับ มันกดยังไงอ่ะเล่นยังไงวะเนี่ย
I follow the dragon. I'm going.
เล่นบอลเป็นแล้วเนี่ย
All right.
นี่
I'm going.
ตามสไตล์ สอ เคนจิ เลยครับ
สั่งคนใหญ่อะนะ
ตามสไตล์เลยนะ คือเล่นแบบไม่เอาอะไรเลยได้ป่ะพี่แบบสร้างฮัทอย่างเดียว
Yes.
ฮัทฮัทไง
<laughs> เป็นสูตรใช่ไหม
Follow the dragon.
Enjoy Band เบียงก้า เกมมิ่ง
สุดจานโต
เออตลอดชีวิตอ่ะ
Yes, sir.
เฮ้ย อยู่ๆเขาก็มารวมมันเฉยเลยครับนะ
เฮ้ยอย่างนี้เราก็ได้นาเฉยเลยเด็
ใช่ครับ มันไม่มีประโยชน์ก็บอกอยู่อย่าไปรวมกัน ไม่เชื่อคุณโบ้นะเงี้ยเจ๊งนะเนี่ย
All right.
I have focus.
เจ๊งนะครับอย่างเงี้ยถ้าไม่เชื่อคุณโบ้อะ
ดูแล้ว
ดาวหนึ่ง
I'm going.
ดูแล้วแบบไม่จบอ่ะก้อง น่าจะดอป อ่ะ
จบยากฮะ
จริง
ดอฟก่อน
<laughs> เออ จบอ่ะน่าจะดอปอ่ะ อันนี้ ดอปกันเกิดขึ้น
จริงพี่ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ ขอเสียงให้นิชาหน่อย
Yes, sir.
ขอเสียงให้ นิชาหน่อยได้ไหม
I follow the dragon. Yes. Yes, sir. I follow the dragon. I'm going. Yes. I'm going. Yes, sir. Yes. Yes, sir. I follow the dragon.
เอ้ย
I follow the dragon. All right. Yes, I'll fight.
ของแท้มาแล้ว
Yes, sir. For our lands!
พวกเยอะว่ะ
โคลาแอน
เอาพวกเยอะว่ะกล้อง
Uh,
เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะครับ โอ้มันแรงอ่ะ
yes, sir.
แอกเอ็น จอย
Uh, okay.
ทำไมต้องทำอย่างนี้วะ
I'll fight.
Do what I can. Yes, sir.
เยอะว่ะ
To our crew.
ไม่ลองแต่เก่งนะ ครับ
Do what I can. I follow the dragon.
True.
I'll fight. Yes, sir. Uh, okay.
แต่เพื่อ โหลืมลูกตุ้มมันทุบแรงชิบหาย ตุ้มตีแรงโคตรเลยครับ
As you command.
โกโนต
With bow in hand.
For the dragon.
อ่ะลวงมาแล้วกู
I am
ไอ้ชาวนาบนเขาบางระจันเลย
The servant obeys. My sword.
ตัวจับอ่ะตัวจับอ่ะ จับอ่ะครับจับสองตัวข้างล่างอ่ะ
Yes. Moving. As you command.
ได้ครับนะ
Moving. For the dragon.
ครับนี่แหละ
You think that's bad?
The servant obeys.
ได้ละ
I follow the dragon.
ไม่สนหน้าอินหน้าพรมแล้ว
Yes.
โหใส่นัวเลย
ได้หมดละ
Yes.
หมดแล้วครับนะ
Moving.
เอาถึงบ้านเลยเหรอเพ่
สงสัยวิ่งไปสำรวจไกลไปหน่อยครับ
Moving. Yes. For the dragon.
เพ่
เอาสามหมดเลยอะ
ตาลายอ่ะ
Yes, Lord. Yes, sir. I follow the dragon.
หมดเลยนักเลง
For the dragon.
จะวิ่งไปหาพ่อของตัวนู้นเหรอชิบหายการช่างแล้วโอ้ยเสียมาฟรีอีกมูฟเลยครับมูฟเลยครับ
Yes, Lord.
ต้องมูฟแล้วครับงานนี้
Yes.
สถานการณ์ได้อยู่
Yes. Moving.
เผื่อทรงเขาจะมาคุ้มผมแล้วครับนะ
For the dragon.
สถานการณ์ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้
The servant obeys.
ใช่ครับ จากสภาพแล้วไม่น่ารอดครับ
Certainly.
โอ้ยซามูไร
Follow the dragon.
ช่วยด้วย
อะไรหรอครับ
เขตมาอย่างนี้ใครมันจะไหว
Yes. For the dragon.
เยอะเกินไปครับนะ
Yippee! Ow.
บอกเอาแฮมแล้วเด้อ
The servant obeys. Yes.
I I'm ruling.
Forward.
จือ
I go. Focused and steady.
I'm going.
หมดเลย สดทีเดียว
นะครับนักเลง ทำมา
For the dragon.
<laughs>
I'm going. Yes, sir.
หายสดเลยครับ นะ
Going. Yes, sir. Moving.
Certainly.
I follow the dragon.
ถึงขั้นนี้ โคเวอร์เลยเหรอครับ
Yes, sir. The servant obeys.
โอ้ย เข้าไปขึ้นบนข้างบนว่ะเขาจะ แย่งมา
Yes. Yes, Lord. Yes.
โอ้เข้าไปหลายที่เลย ว่ะ
โอ้โหเขาผ่าดากมาเลยก็ <laughs> กระทืบดิ
<laughs> เขายังพาดักมา เลย
And steady.
เออเขา ผ่าดากมา เลยตรงเนี้ย
Target found.
It will be done.
ของคาบุกิอ้าวตายหมดเลย
จะลงมา หาพระ แสงของเงา อะไรวะ
The servant obeys. Yes, the servant obeys.
On target.
Yes, Lord. The servant obeys.
ตัว
For the dragon. Moving. Yes.
โอ้เข้ามาเต็มเลยครับนะ
Yes.
มูฟเลยครับ
ผมทุบได้ทุกตัว ครับ
My sword is
Oh. Oh.
ตึงมันตึงแล้วก็พออ่ะนี่เคทูจะตอกลงมา
Yes, master. Yes. Moving. The servant
ตู
โอ้
obeys.
มีมี
Yes.
โอ้เก่งไม่เก่งไม่ กลัวกลัวมาเยอะอะ
All right. I'm going. Right. Yes, sir. I follow the dragon. Yes, Lord.
Lead the way.
It shall be.
Yes, sir. I follow the dragon. For the dragon. Yes. For the dragon.
Okay.
As you command. Yes, Lord.
Certainly.
แม่งสั่งกูทุกอย่างไง
I have focus on target.
อ้นบอกแม่งสั่งกูทุกอย่างเลย
<laughs>
Yes.
Going.
It shall be.
อ้นบอกอย่าให้กูอดบ่ได้เด้อ
Ah. Moving.
Yes, I follow. Moving. Going.
Yes. Yes, sir.
I have focus. Certainly. With bow in hand.
ไม่สนหน้าอินหน้าผมแล้วนะครับ
Certainly.
Yes. Moving. Yes, master. Yes. Moving.
มันมามันมาแหมแล้ว
Moving. Yes. Moving. Yes, master. The servant obeys. Yes. Moving. Yes, Lord.
Going. Yes. With bow in hand.
Lead the way.
It shall be. Certainly. It shall be. Focused and steady. On target.
Yes. I'm going.
Dragon, guide my arrows.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเนี่ย
Will be done. For the dragon.
มาฮิวแบบเบิ่มๆอ่ะ
อาดักเลยครับ
Onward. Going.
I follow.
Certainly.
All right.
อย่าไปรวมกันมันไม่มี ประโยชน์
On target. It shall be.
เป็นไงล่ะ หมดเลย
Yes, sir. Yes, Lord. The servant obeys.
เฮ้ยเฮ้ย
Certainly.
มาผมมาผม
Aim.
Lead the way. Moving. Yes.
Yes. Yes, master.
ตัว
Yes, Lord.
อ้าวมา กู
Bow in hand.
Moving.
On target.
We will prevail. Yes, Lord. They shall die.
control มั่วเลย ว่ะ
Be. Certainly.
จริงครับนะ
Follow.
Yes. For the dragon. Yes.
It shall be.
control แบบไม่เอาอะไรแล้วอะ
For the dragon.
โอ้พี่ถักลาเข้ามา
Focused and steady.
Yes, Lord. Yes. Moving.
Arrows ready.
Lead the way.
Certainly. It shall be.
For the dragon.
I have focus. Certainly.
Yes.
On target. Focused and steady. Empty the mine and seek the target. With bow in hand, I have focus. With bow in hand. The mind is focused.
แข่งศักดาวิ่งก็ช้ามันยัง ยิงไม่ ถูกอีกอ่ะ
It shall be. Certainly.
<laughs>
On target.
Yes.
Focused and steady. Certainly.
ศักดา วิ่งไม่ได้เลย
On target.
Moving. For the dragon.
Certainly. Take aim! On target. I have focus. Certainly. With bow in hand.
Yes, master. The servant obeys.
อุ้ยคีปมาแล้ว
Yes.
พี่ป๊อกขอขอป้อมหน่อย พี่ เอาตรงนี้ออกหน่อยจะทางป้อม ตรงกลางเนี่ย
I follow the dragon.
ข้างไหนวะ
ตรงเนี้ยเนี่ยชาวนาผมอยู่เนี่ยตรงฮิวผมเนี่ยอยากป้อมตรง นั้นมา ได้ป่าวะ ธนูออกหน่อยพี่ธนูออก
Yes, Lord. The servant obeys.
Certainly.
Moving.
ไม่ได้หรอ ตรงนี้แล้วกัน
Dragon, guide my arrows.
As you command, it will be done.
เฮ้ยถึงขั้นมาใส่เราเลยเหรอ
Yes, master. The servant obeys.
Lead the way.
Yes, master.
Empty the mine and seek the target.
Yes. Right.
On target. The mind is focused. Certainly, it shall be.
I follow the dragon.
Dragon, guide my arrows.
Moving.
Okay.
Yes.
With bow in hand.
All right.
Certainly. Focused and steady. With bow in hand.
Moving. Yes, Lord. For the dragon.
Going.
Going.
I have focused with bow in hand. Certainly. On target.
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
All right.
โอ้ โห ระยะ ยอด
Certainly. With bow in hand. On target. It shall be. On target.
Yes.
Right.
I have focus.
Yes, sir.
Ah, thank you.
I'm going.
Focused and steady. It shall be. I have focus.
Moving. Yes, master. Yes, sir. The servant obeys.
The dragon.
I follow.
Yes. Right. Yes, sir. I follow the dragon. Yin and yang are
With bow in hand.
Lead the way. Okay. Moving.
On target. I have focus. With bow in hand.
I follow.
My sword is yours. I am your arm. As you command. Yes, sir. Right. I'm going. Yes. For the dragon. Yes. All right. Right. Yes, sir. Right.
Certainly. On target. Target found. It shall be with bow in hand.
Yes, sir. Right. Yes, sir.
Focused and steady. With bow in hand.
Yes.
It shall be. Certainly. Take aim. With bow in hand.
We will prevail.
Focused and steady.
Yes, sir.
Certainly.
Going. Yes.
I follow the dragon. It will be done. For the dragon. Yes. Moving. Yes, Lord. Yes.
I follow.
With bow in hand. Certainly.
Right. Yes.
Focused and steady.
All right.
Yes.
You are no warrior.
On target. I have focus.
Yes. All right.
Lead the way.
On target.
I follow the dragon. Going.
I have focus.
Moving.
Certainly. On target. It shall
I follow the dragon. Oh, yes. All right.
With bow in hand. Focused and steady.
Yes. Yes, sir. Yes.
Certainly.
Yes, sir.
With bow in hand.
I follow the dragon.
Certainly. It shall be. Focused and steady.
Yes. All right. Yes, sir.
With bow in hand.
Arrows ready.
Okay. Lead the way.
Right. I'm going. I follow the dragon.
Yes.
I have focused.
I follow. Lead the way. Okay.
Certainly. On target.
Going. Yes. Okay. Going.
Moving. Yes, sir. All right. Right. All right.
Yes.
Focused and steady. It shall be.
Yes, Lord.
I follow.
Yes. All right.
Focused and steady.
Going. Lead the way.
It shall be. On target. It shall be. Certainly. It shall be.
I follow. Going.
I'm going.
Target eliminated.
I walk your path.
On target. Certainly.
Forward.
Yes. Going.
All right.
Yes.
Our rice has run out like fire.
Focused and steady.
Lead the way. Okay. Yes.
With bow in hand.
Lead the way.
I have focus.
Yes. Yes. Yes, sir. Yes, Lord.
Yes.
For the dragon. Yes, master.
Moving.
With bow in hand. Certainly. On target.
Right. For the dragon. Yes. Moving. Yes, sir. Yes.
With bow in hand.
Lead the way.
ตึงอย่างวะ
Certainly.
Moving. Yes.
I am blessed.
Going. Yes, sir.
On target.
Right. Yes.
Yes. It shall be.
All right.
I have focus. It shall be. Certainly. I have focus. Focused and steady. Certainly. On target.
Right. I follow the dragon.
Certainly. Ah, thank you.
Going.
Lead the way.
I am blessed.
I follow the dragon. Yes, master. As you command. They shall die. Yes, Lord. Moving. Yes, master. Yes. The servant obeys. For the dragon.
On target.
Moving.
With bow in hand. I have focus.
Yes, Lord. The servant obeys.
Focused and steady.
All right. Yes. As you command. We will prevail. As you command. Moving. We will prevail.
Going.
I have focus. Focused and steady. With bow in hand.
Yes, sir. Right.
On target.
I'm ruling.
Certainly. On target.
Yes.
Certainly. On target.
I'm going.
Moving. Yes.
It shall be.
Yes, sir. I'm going. Yes.
Certainly. I have focus. Certainly. On target. It shall be.
Moving. Yes. Moving.
I am blessed. Focused and steady. On target. With bow in hand. Ah, thank you.
I follow.
On target.
Going. Yes. Going.
I have focus. With bow in hand.
อุ้ย หมด ตูดเลยสัตว์ หมดตูด มุบเลยครับนะ หมดตูดเลยว่ะ
Yes.
Yes, sir. Yes.
Dragon, guide my arrows.
All right. Right. All right.
เจ๊ง
My family.
I'm ruling. I'm moving.
Uh, all right. Uh, okay.
Focused and steady.
กิฟยังไม่มีเลยกล้อง ลูกแก้วมีห้าเม็ด
โอ้โดนลูกบอลหมดเลย
บอกแล้วไปรวมกันตั้งแต่แรกมันไม่มีประโยชน์
<laughs>
<laughs>
ลูกหน่อแตกนี่แม่งเอ้ยพี่ สั่งยับเลยว่ะ
อ้าว ต้า เกิน ดีได้ ได้ ได้ ได้ม้าแล้วใส่เขาถึงบ้านเลยอะ
ไม่ได้หมายถึงพี่ก้องนะหมายถึงไอ้เคทูเนี่ย
อืม หมดเลยนักเลงกู
I'll fight.
พอดีสำรวจ เพลินไปหน่อยครับ <laughs>
Right. Going. I follow the dragon.
พอดีสำรวจเพลินไปหน่อย